สวัสดีค่ะทุกๆคนก็มาพบกับปลาอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้ปลาพามาชมไม้ใบด่างอีกแล้วค่ะ และเจ้าต้นนี้ก็คือหมากผู้หมากเมียนั่นเองนะคะ หมากผู้หมากเมียเนี่ย ต้นนี้สังเกตดูที่ใบนะคะ เขามีขอบใบที่เป็นสีแดงเข้มหรือสีแดงเลือดหมูนะคะ ปาต้นนี้ไม่ใช่ต้นที่บ้านปานะคะ ต้นนี้เป็นต้นบ้านแม่นะคะ ซึ่ง ตรงนี้ได้แดดครึ่งวันเช้าเท่านั้นนะคะ แล้วสังเกตเห็นได้ชัดว่า สีเขาตัดได้สวยงามมากเลยนะคะ ความเข้มของสีเข้มขึ้นชัดเจน แล้วก็ขอบขอบสีแดงเลือดหมูเนี่ยค่ะใหญ่ขึ้น เท่ากับว่าแสดงว่าตรงเขาชอบตรงนี้อะค่ะ คือแดดแค่ครึ่งวันเช้าอะค่ะ ค่ะ แล้วก็แม่ปลูกลงในกระถางนะคะ แต่คิดว่ารากคงลงดินไปแล้ว เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรรองกระถางไว้ ค่ะ ลองดูสิคะว่าความ ความด่างความ ความด่างของเขาอะสวยนะคะ หมากผู้หมากเมีย แล้วก็ ราคาก็ไม่สูงมากจนเกินไปด้วยนะคะ ราคาที่เราเอื้อมถึง นะคะ หมากผู้หมากเมียเนี่ยค่ะ เขาไม่ชอบแดดจัดนะคะ ถ้าแดดจัดๆเลยเนี่ยใบจะไหม้ค่ะ ส่วนวิธีการดูแลก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ อาจจะมีปุ๋ยสูตรเสมอใส่สักสามเดือนครั้งนะคะ ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นไม้ที่อดทนอึดนะคะ แล้วก็ น้ำก็รดน้ำวันละครั้งค่ะ นะ แล้วก็วิธีการขยายพันธุ์ก็คือตัดตรงกิ่งเนี่ยค่ะ ตัดกิ่งไปปักชำนะคะ แล้วข้อตาเนี่ยค่ะ เขาจะออกรากแล้วส่วนข้อตาที่เอาลงดินนะคะ จะออกราก แล้วส่วนข้อตาที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็จะแทงหน่อขึ้นมานั่นเองนะคะ ชำง่ายนะคะ เป็นไม้ที่ ปักชำที่ติดง่ายมากเลยอะค่ะ ค่ะ ก็มาต่อกับอีกหนึ่งตัวที่ให้สีสันสวยนะคะ หมากผู้หมากเมียตัวนี้มีชื่อเรียกย่อยว่าหางหงส์นะคะ ค่ะ ดูสีเขาออกได้ เอ่อ เห็นสีได้ชัดเจนมากเลยนะคะ เขาจะไล่สีสวยแบบนี้เลยค่ะ จะมีทั้ง เอ่อ อมแดง อมชมพู อมม่วงนะคะ อันนี้สีจะค่อนข้างหลากหลายขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าใบเขาจะเป็นใบเป็นลักษณะเส้นเล็กกว่า ใบแคบกว่าต้นเมื่อกี้นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดู เอ่อ สายพันธุ์ต่อไปต้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่ต้นนี้เลยค่ะ หมากผู้หมากเมียต้นนี้ปาไม่แน่ใจชื่อเรียกของเขานะคะ เอาเป็นว่าใบเขาเป็นใบด่างลายสวยงามนะคะ ตรงนี้เลี้ยงในร่มเขาก็จะได้ด่างแบบนี้เลยค่ะ เขาจะเป็น ความด่างมากด่างน้อยแต่ละใบก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะ ลวดลายลายเส้นแต่ละใบก็ต่างกันไปค่ะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะคะ ต้นนี้ใบเขียวขอบจะเป็นสีนวลๆจริงอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วขอบจะชัดเจนกว่านี้ แต่ต้นนี้ขอบไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ